ไม่มีอะไรหรอกเรื่องผัวเรื่องเมีย เรื่องลูกเรื่องปากเรื่องท้องก็วนอยู่แค่เนี้ย ไม่เคยหนีเรื่องนี้เลย แล้วก็กลับมาทำเรื่องเดิมๆแล้วก็ไม่ชิน แล้วก็มาทำเหมือนเดิมอีกแล้วก็ไม่ชิน <laughs> จนกว่าจะเริ่ม เห็นความจริง พอเริ่มเห็นความจริงแล้วก็ ถึงเริ่มอยากจะหาทางออกจากมัน ไม่งั้นก็ ไม่หาทางออกจากมัน บางคนก็ต้องใช้เวลานานหน่อย อกหักซ้ำๆถึง10 คน ฉันไม่รักใครแล้วไง เจ็บจนพอมันก็จะยอม บางคนก็ตกงานจน100 ครั้งอ่ะบอกฉันไม่กลับไปอยู่บ้านปลูกผักดีกว่าเจ็บจนพอ บางคนก็โดนหลอกจน เห็นอาการที่โดนหลอกนั้นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเหมือนพี่หมี <laughs> จนชินและชาก็เลย จนกว่าจะเห็นว่ามันทุกข์ พอมันถึงที่สุดแห่งทุกข์มันก็พ้นทุกข์ได้เพิ่นว่า เราทรมานกับร่างกายมากๆอย่างอาจารย์กำพลวะ ป่วยใช่ไหมพอป่วยเสร็จแล้วก็ภาวนา ภาวนา พอเริ่มทุกข์ก็เริ่มหาทางออกจากทุกข์ให้ได้ แต่ถ้าเราไม่ทุกข์มากพอมันก็กำลังมันไม่พอ กำลังมันไม่พอ แล้วแต่คนบางคนก็เห็นเร็วบางคนก็เห็นช้า คนไหนเห็นเร็วก็ออกจากมันได้เร็วหน่อย ก็สบายเร็วหน่อย เหมือนเราออกจากเกมนึงอะ แล้วเรามาเป็นผู้นั่งดูแล้วเราก็จะตลกในเกมนั้นที่เราออกมานั่งดู เพื่อนเราเคยเห็นไหมเพื่อนเราเล่นเกมเคยเห็นเกมเศรษฐีไหมสมัยก่อนนี่ทันอยู่นะแก่แล้วพวกเนี้ย นั่งเล่นเกมเศรษฐีใช่ไหมอันนี้ฉันมีบ้านนะอันนี้ฉันมีอะไรนะ โรงจอดรถอันนี้ฉันมีรถนะฉันมีก็สนุกในเกมเศรษฐีนั่นก็เหมือนพวกเราเนี่ย สนุกในมายาของโลก จนวันหนึ่ง เรา เบื่อมีบ้านเยอะๆหลังแล้วเราเบื่อมีที่ดินแล้ว เราเริ่มเบื่อในเกมเศรษฐีแล้วเราก็จะไม่เล่นแล้วนะ ก็ออกมาไอ้เพื่อนก็โวยวายเฮ้ยเธอไปยังไงเนี่ยฉันเล่นยังเล่นไม่จบเลยเฮ้ยเธอต้องเล่นให้มันจบก่อนเนี่ยก็เหมือนลูกเหมือนสามีเหมือนภรรยา เหมือนเพื่อนร่วมงานเหมือนคนรักที่ดึงเราไว้ บอกอย่าเพิ่งไปสิฉันยังรักเธออยู่เลยฉันยังห่วงเธออยู่เลย ไม่เอาแล้วฉันขี้เกียจเล่นละ ฉันเล่นมานานแล้วฉันเล่นมาตั้ง หลายล้านล้านครั้งแล้ว นี่พอออกมาก็เลยโอ้มันไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่ามันก็แค่มันหลงเล่นในละคร โลก ไปตามเหตุปัจจัยมันต้องเล่น พอออกมาได้ก็เห็นความจริงก็แค่นี้ธรรมะมีอยู่แค่นี้แหละ ธรรมะไม่มีอะไรเลย เห็นว่า เรากำลังถูกหลอกให้มาเล่นในละครแล้วเราก็ออกจากละครนั้นได้แล้วก็เป็นอิสระของมัน จบ ธรรมะของพระเจ้าก็สอนเรื่อง นี้ เรื่องการถูกหลอกให้มันหลงยึด ในวัฏฏะสงสารแล้วก็ ออกไม่ได้ พระองค์ก็แค่ชี้ว่า เธอก็หยุด เธอหยุดแล้วเธอก็ดูพิจารณาดูไปว่าสิ่งที่เธอกำลังเป็นกำลังทำกำลังได้กำลังมีเนี่ยมันจริงไหม ถ้ามันไม่จริงแล้วมันไม่มีการทำเหมือนเดิมซ้ำๆซ้ำๆก็แสดงว่า เราถูกหลอกให้กลับมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็แค่มาชี้เสร็จแล้วก็หยุดหยุดเสร็จแล้วก็ออกมาจากมันแค่นี้เอง ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า เบื้องต้น ขันธ์ห้ามาทำงานมีความเป็นเรา ความเป็นเราเนี่ยไม่เคยหลุดออกจากขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้าเกิดดับ มันก็เกิดกับขันธ์ห้ามันก็ดับไปพร้อมขันธ์ห้าความเป็นเรานะเกิดพร้อมขันธ์ห้าดับพร้อมขันธ์ห้าเกิดพร้อมขันธ์ห้าดับพร้อมขันธ์ห้าเกิดดับไปพร้อมกัน จนวันหนึ่ง เราได้สติเราได้สมาธิ
เรามีปัญญา ขันธ์ห้ามันจะเกิดดับเหมือนเดิมแต่ผู้เข้าไปยึดขันธ์ห้ามันจะเริ่มเห็นช่องว่างออกมา เฮ้ยมันมีเยื่อใยยึดเอาขันธ์ห้าไว้เป็นตัณหาเรียกว่าตัณหา นะและมีความสำคัญคืออุปทานนี่แหละที่สำคัญสุดก็คือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเนี่ยที่เราไม่เห็น มันยึดว่ามันเป็นมัน แล้วมันก็เสียดายหวงแหน อยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ในเนี้ย พอมันเห็นเท่านั้นเนี่ยเห็นว่าถูกหลอกนะนี่แหละนี่คือวิชาเมื่อก่อนมันไม่มีวิชาเลยเพราะมันเป็นเราหมดเลยเราคิดเราเข้าใจมีแต่เราได้เราเสียเราเต็มไปหมดเลย พอมันเห็นยืดออกมาเอ้ามันไม่ใช่เรามันขาดปั๊บเลยทีนี้ขันธ์ห้าก็เกิดดับเหมือนเดิม แต่ไม่มีผู้ยึดแล้ว ก็เลยเป็นรู้ที่ไม่มีเรา เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นรู้ที่เป็นเรารู้เราเข้าใจเราสุขเราทุกข์เราดีเราชั่วเล่มมีแต่เราเต็มหมดเลยพอเรายืดออกมาเอ้ามันเป็นมันไม่มีเรามันเป็นแค่ มันทำงานของมันเองเป็นธรรมชาติที่มันเกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่งเกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่ง
พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ได้เห็นอะไร
พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ได้เห็นอะไร
ที่มากกว่านี้เลยแค่นี้
ที่มากกว่านี้เลย
เห็นแค่ สิ่งที่เขาไปยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เห็นขันธ์ห้า ที่มีความเป็นเรา แค่นี้แหละจบแล้วพอแล้วเหนื่อยให้กูไปเทศที่อื่นบ้างเถอะ มีคำถามไหม ถามอะไรไหม
โยมควรจะไปลาที่วัดไหนคะพระอาจารย์
ลาที่ใจ ลาวันนี้ได้ก็ขาดวันนี้แหละ ถ้ายังไม่เบื่อมันก็ลาไม่ขาดอยู่ดีก็เป็นแค่วาจาบัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีขอลาพุทธภูมิมันก็เป็นแค่ปาก มันต้องอาศัยปากหลายๆครั้งเห็นไหม ครูบาเนี่ยลาพุทธภูมิทั่วประเทศไทย ใจมันมีแต่ความอยากช่วยคน เราก็ไม่รู้แต่เราไม่อยากเกิดละเราแค่ไม่อยากเกิดแต่เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เราก็เลยไปอธิษฐานเอา ไปที่พระเจดีย์สำคัญในประเทศไทยไปหมดเลยทั่วประเทศไทยด้วยจังหวัดสำคัญที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่าเราเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเราเชื่อว่าที่นั่นมงคลที่นั่นมีพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นมีพลังงานของพุทธเจ้าอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังไม่ได้ศึกษาธรรมะแบบมากมายนะ เราไปเราก็ไปบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นมรรคผลนิพพานขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ เนี่ยก็อธิษฐานแค่เนี้ย กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำกับผู้ใดไว้ทุกภพชาติบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดในกรรมแล้วขอให้ท่านได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมเพื่อเป็นอภัยทาน ให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรมได้หลุดพ้นเข้ามรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ก็อธิษฐานอย่างเงี้ย อธิษฐานที่นี่ที่นี่ที่นี่อธิษฐานจนมันเริ่ม เต็มพอ พอมันเต็มพอแล้วมันก็เลย ทีนี้มันก็ไม่เอาแล้ว ก็ไม่อยากจะไปเกิดละ มันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆตาม step ของมัน งั้นเราต้องพอซะก่อน ถ้าใจเราพอมันจะ enough หมดเลยมันจะเพียงพอมันจะทิ้งเป็นราบคาบเลย เห็นไหมต้องเนี่ยทำไมถึงออกบวชได้ทำไมถึงผู้หญิงถึงโกนผมได้ทำไมถึงทิ้งงานการได้ทำไมถึงออกจากครัวเรือนมีลูกเต้ามีสามีมีภรรยาทำไมเราถึงออกได้เพราะว่ามันพอ กำลังที่จะทิ้งมันมากพอ เนี่ยพอเหมือนเรามามองตึกเนี่ยใช่ไหม นี่เราก็ไม่ได้อยากได้เนาะ เราก็ไม่ได้อยากมีอะไรแบบนี้ละแต่ทำไมเราออกไปไม่ได้กำลังโพธิสัตว์มันมากกว่ากำลังพ้นทุกข์ <laughs> กำลังโพธิญาณนะมันดึงเอาไว้ ว่าเราที่เนี่ยเราจะได้ช่วยคน เราจะเป็นประโยชน์เนี่ยคำเนี้ย เฮ้ยเรายังทำประโยชน์ได้นะ เรายังอยู่ในโลกเรายังสร้างประโยชน์ได้นะคำนี้หลอกเรามาหลายล้านชาติแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเรายังมีประโยชน์ให้กับคนอื่นได้นะเรายังมีประโยชน์ให้กับครอบครัวได้นะเหมือนกันนะ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรจากชาตินี้เลยก็ตายไปเปล่า ได้อยู่แต่ว่า มันได้ไม่เต็มที่ จนถึงที่สุดเราต้องหยุดการได้ทั้งหมด หยุดการแสวงหาหยุดการอยากได้อยากมีอยากเป็น หยุดไม่มีแม้ญาติก็ไม่มีในใจอ่ะมันใจดำพอสมควรนะการภาวนา มันไม่เหลือใครเลย ครั้งสุดท้ายครูบาเห็นธรรมะของพระเจ้า มันหายไปต่อหน้าเลย ธรรมะของพระองค์เนี่ยมันหายไป มันก็เลยว่ารู้ว่า โลกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีแม้แต่นิดเดียวมันก็ไม่มี ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมันหลอกหมดเลย แต่ต้องอาศัยนะต้องอาศัยเข้าใจเนาะต้องอาศัยทีละ step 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 แต่คนทุกวันนี้ไปดูไปเอาความไม่มีมาตั้งต้นก่อนซึ่งมันยังทิ้งหยาบๆยังไม่ได้หมีเข้าใจไหม เราไปทิ้งสุญญตาไปเลยอะแต่ว่าหยาบๆเรายังทิ้งไม่ได้เลย เรายังทิ้งความรักไม่ได้เรายังทิ้งความห่วงใยไม่ได้เรายังทิ้งบ้านไม่ได้เรายังทิ้งครอบครัวไม่ได้ทิ้งหยาบเรายังทิ้งไม่ได้เราเลยไปเอาเฮ้ยเราต้องทิ้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เลยต้องกลับมาทิ้งใหม่ ก็เลยสุญญตาเข้าใจละแต่มันยังวางไม่ได้นะก็เลยกลับมาเบสิกใหม่ มาทิ้ง พอถึงที่สุดพอทิ้งได้จากใจปุ๊บทีนี้สุญญตาเลย ของหมีก็เลยเหลือวันที่หมีทิ้งไปอยู่ แบบใช่แบบทิ้งได้หมดจริงๆแล้วปัญญาเราไม่ต้องเดินเลย มันถึงว่า เราไม่ได้ห่วงอะไรนะแต่เรายังมีภรรยามีลูกมีคนรักเงี้ยเนี่ยคือห่วง <laughs> แต่ถามว่าต้องทิ้งตอนนี้ไหมครูบาก็ไม่ได้ให้ทิ้ง เพราะถึงเวลาก่อนใช่ไหมเราก็ไปอยู่ด้วยกันเอาภรรยาก็ไปอยู่กับวัดเห็นไหมเนี่ยแต่ละคนก็มาอยู่วัดแม่ก็มาอยู่วัด เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวสักพักแม่ก็มาแล้วพอลูกมาบวชปุ๊บแม่ก็ตามมาแล้วเราไม่ได้ทิ้งใครนะสรุปว่าเราไม่ได้ทิ้งใครเลยนะ แต่เขาจะกลับมาหาเราเองในสิ่งที่เหมาะสมด้วยซ้ำ วันหนึ่งพวกท่านก็เข้าใจเองละ วันนี้ยังไม่เข้าใจหรอก วันหนึ่งพวกท่านทุกข์จนมากพอพวกท่านก็ทิ้งได้ แต่ถ้าพวกท่านทุกข์ไม่มากพอพวกท่านก็ทิ้งไม่ได้ มันเหลือไม่ได้นะ แม่ชีมันเหลือแม้กระทั่งความศรัทธามากๆนี่ก็เหลือไม่ได้ มันศรัทธาอยู่แต่มันไม่เหมือนเดิมมันอิสระจริงๆอิสระต่อครูบาอาจารย์ แม้แต่พระเจ้าเองครูบาเนี่ยถามว่าครูบารักพระเจ้าไหมรักมากที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ แต่ครูบาไม่รักท่านเลย <laughs> ไม่รู้จะเข้าใจไหม เพราะครูบากับท่านเป็นอันเดียวกันไปแล้ว ครูบากับแม่ครูบาก็เป็นอันเดียวกันไปแล้วครูบากับก้อนหินก็เป็นอันเดียวกัน เราคือเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติกับจักรวาลทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเราก็เลยไม่ต้องไปคิดถึงใครไม่ต้องไปรักใครเพราะมันเป็น สิ่งเดียวกันไปแล้ว <laughs> ก็เลยถามว่าทำไมพระอาจารย์ ไม่มีเครื่องรางของขลังไม่มี อันนั้นอันนี้ก็มันจะมียังไงมันเป็นอันเดียวไปแล้วอ่ะเห็นไหมพระศิวะใหญ่สุดก็อยู่นี่แล้วอ่ะเห็นไหมพุทธเจ้าใหญ่สุดก็อยู่นี่แล้วเห็นไหมเปรตที่ใหญ่ที่สุดก็นี่ก็อยู่ในนี้แล้ว อสุรกายก็อยู่ในนี้แล้ว เราไม่ใช่ว่าเป็นแต่คนดีนะ สังเกตจิตเราสิเวลาเราไม่พอใจเราเป็นยังไงเราเป็นอสุรกายแล้ว เห็นไหมหน้าเหมือนยักษ์แล้ว <laughs> เอ้ยก็เราแหละเป็น มารที่ร้ายที่สุดก็คือเรา พุทธเจ้าที่ดีที่สุดก็คือเราเราก็คือทุกสิ่งทุกสิ่งก็คือเราเราก็เลยไม่สูงกว่าใครไม่ต่ำกว่าใครเราก็เลยไม่โทษคนนี้ คนนี้ไม่ดีคนนี้ชั่วไม่ใช่ ก็มีแต่คนที่หลงอยู่ช่วยได้เราก็ช่วย ช่วยไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็วันหนึ่งเขาก็รู้เองเราก็ปล่อย พระอริยเจ้าทั้งหลายก็เห็นอย่างนี้แหละ โพธิสัตว์ไม่ใช่โพธิสัตว์มุ่งจะช่วยผู้อื่น ด้วยการ เอาตัวเอง ให้ ลำบากแทนผู้อื่น เอาตัวเองตายแทนผู้อื่น เอาตัวเองเสียสละเพื่อผู้อื่น เพราะเราเห็นว่าสิ่งนั้นมันมีประโยชน์ต่อผู้อื่นแต่ว่าชีวิตเราไม่มีค่าเลย นะโพธิสัตว์ก็เลยมีกำลังมากกว่าคนอื่นมาก กำลังใจของโพธิสัตว์จึงมากมหาศาล นะ พระโพธิสัตว์ทิ้งได้ก็เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ได้เร็วมากเพราะว่า มันเต็มมาพอแล้ว นะก็เลือกเอานะ บางทีเราต้องเลือกเนาะ บางคนเนี่ย มีตัวอย่างให้เห็นเนี่ยที่วันนี้ครูบาถึงกล้าที่จะ มาเทศในสถานที่ที่เรายังพรรษาน้อยอยู่ เพราะเรามีสักขีพยานแล้วว่าเราก็ทำได้แล้วทำได้หมายถึงว่าไม่ได้สงสัยในตัวเองนะทำได้หมายถึงว่าทำให้ดูแล้วว่าเนี่ยเราพาหมอสามารถที่จะสละการทำงานออกมาได้เราพานักบินเราพาวิศวกรเราพาเศรษฐีเราพาโอ้เต็มไปหมดเลยนี่คือสักขีพยานของพุทธเจ้า ครูบาก็เลย คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้ <laughs> ก็แค่นั้นแหละที่ทำอยู่ไม่ได้หวังว่าจะ อะไรหรอก อย่างน้อย เขาได้เห็นเป็นคติ เป็นธรรมะ อย่างน้อยเขาได้เห็นแล้วก็ คงจะเปลี่ยนได้ <laughs> ใครเห็นได้ก็เปลี่ยนได้ ใครเห็นสิ่งเนี้ย เดียวกันว่ามันมายึดมั่นถือมั่นนะที่จริงมันไม่มีอะไรเลย ธรรมชาติไม่มีเราตั้งแต่ต้นเลย มีเราเพราะมีความยึดมั่นถือมั่นนะ เราจึงเกิดถ้าถามว่าเราจึงเกิดมาจากความว่างมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว แต่มันก็เกิดมาจากความไม่มีนั่นแหละเราเลยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมันก็เลยใช้คำว่าว่างใช้คำว่าสุญญตา แต่ที่จริงอะมันไม่มีคำจะพูดหรอกมันผุดขึ้นมาเองตามเหตุปัจจัยมันก็ผุดขึ้นมาสังเกตความคิดแล้วไปนั่งดูความคิด นั่งดูความคิด สักพักมันมาเองเลยผุดขึ้นมาเลย แล้วมันไม่มีที่มาด้วยนั่นแหละมันมาจาก empty มันมาจาก ความไม่มี แต่มันไม่ได้เกิดจากความไม่มีนะฟังให้ดีนะ <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเกิดมาจากนิพพาน ความเป็นเราไม่ได้เกิดมาจากนิพพาน ความเป็นเราถูกสร้างขึ้นมาภายหลังที่มีสิ่งปรุงแต่งขึ้นมา มีอวิชชาขึ้นมาความเป็นเราก็มาด้วยอวิชชานั่นแหละ เนี่ยครูบาก็เคยสงสัยว่ามีคนถามหาว่าแล้วเรามันเกิดมาจากไหน เกิดมาจากเหตุปัจจัยมันพูดได้แค่ เหตุปัจจัยร้อยล้านเหตุปัจจัยโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ ความคิด เกิดมาจากแค่ความคิดนั้น ปรุงแต่งมาจากความคิดปรุงแต่งมาจากมโนวิญญาณที่ผุดขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็เป็นเรา ผุดขึ้นมาปุ๊บก็เราจับปั๊บเลย ทีนี้การพ้นทุกข์คือการเห็นว่าอ๋อมันมีคนไปยึดมั่นถือมั่นปัจจัยที่ปรุงแต่งนั่นแหละ เห็นแค่นี้ไอ้ความเป็นเราหายไปเลยอ่ะ มันไม่ได้ตายไปไหนนะมันหายไป <laughs> มันอัศจรรย์ตรงเนี้ย มันไม่ได้ไปฆ่ากิเลสอะไรนะไอ้เสี่ยหมี มันแค่เห็นว่ามันมายึดมั่นถือมั่นอ๋อมันหลงผิดมายึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ขาดปุ๊บลงแค่เนี้ย แล้วไม่เหมือนเดิมอีกเลยทีเนี้ย <laughs> จะว่ายังไง มันก็เลยไปทำอะไรกับมันไม่ได้เลยอ่ะ ไปทำให้มันเมื่อไหร่มันจะเห็นก็ไม่ได้ ไปนั่งเฝ้าดูเพื่อให้มันถอนก็ไม่ได้ ต้องเห็นเองเป็นเองแต่เราต้องสร้างปัจจัยพระองค์ก็เลยให้ทำโพธิปัจจยธรรม37ประการ ใช่ไหม พละห้าอินเอาไล่ไป ทั้ง37อย่างนั้นเพื่อให้วันหนึ่งจิตมันหยุด แล้วมันเห็นตัวเองว่ามันถูกหลอก ธรรมะเป็นมีแค่นี้บางคนก็ต้องนั่งสมาธิ20ปีเพื่อจะให้จิตมันหยุด แล้วเห็นจิตที่มันผุดขึ้นมา แล้วมันมีคนเข้าไปยึดปุ๊บ มันเห็นแค่นี้ เห็นจิตที่มันผุดขึ้นมาแล้วมันมีคนเข้าไปยึดจิต แล้วก็เป็นเรา พอแล้วเหนื่อย อันนี้มีคนเข้าใจหลายคนแล้ว ก็รอวันหนึ่งที่ มันพร้อมด้วยเหตุปัจจัยแล้วมันก็ ว่างของมัน เหตุปัจจัยเนี่ยเราสร้างมันไม่ได้หมายถึงว่า เหตุปัจจัยเนี่ยเรา คือไปเร่งให้มันบรรลุธรรมไม่ได้ แต่ทำ เหตุปัจจัยรอบๆได้ ทิ้ง เพื่อจะให้มันหยุดเข้าใจไหม ดูเป็นผู้รู้ผู้เฝ้าสังเกตการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแค่ผู้รู้ผู้เฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆผู้รู้
เหมือนการเป็นการสอนจิตมาฮะ
ใช่ใช่เป็นการให้มันเรียนรู้ว่า
ให้เรียนรู้
ไอ้สิ่งที่มันไหลไปนะมันไม่ใช่มันนะ
ครับ
คือมันเขาเรียกว่ามัน learning ตัวเองมันเรียนจิตเนี่ยมันจะเมื่อก่อนมันจะเรียนข้างนอกตอนมาเกิดเนี่ยเรามีความอยากแล้วมันเรียนข้างนอก
ครับ ครับ
มันเรียนรู้โต๊ะเนี่ยว่าเป็นยังไง ล้านชาติแล้วมันก็เลิกเรียนรู้โต๊ะตัวนี้แล้วมันก็ไปเรียนรู้อันใหม่ว่าใหม่เนี่ยคืออะไร จิตมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเรียนรู้ข้างนอกจนอิ่มเต็มพอมันเลยใช้เวลานาน มันเรียนรู้ว่าความเป็นคนเนี่ยเป็นล้านล้านครั้งจนบอกว่า ไม่อยากเป็นคนแล้วมันไปตกนรกจน500 ล้านชาติแล้วมันบอกไม่อยากตกแล้ว จิตอะมัน ไปอย่างเงี้ยมันทะยานที่จะไปข้างนอกอย่างเดียวเลย แล้วพระเจ้าบอกว่า เธอหยุดเสีย คำเนี้ย เธอหยุดเสีย พอหยุดปุ๊บมันหันกลับมาเลยเฮ้ยถูกหลอกแล้วมันขาดปัดเลย <laughs> มีคนเข้าใจเยอะมันขนลุกแบบ <laughs> ท่านสอนเรื่องนี้นี่เข้าใจด้วยปัญญาคืออย่างนี้ ปัญญาวิมุตติคืออย่างนี้เห็นว่าเราถูกหลอกแล้ว แล้วเราก็จะไม่ไหลไปตามมันอีกแล้วเราก็พอแล้วเราก็ เต็มแล้วเราก็อิ่มแล้วเราก็บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงแล้วนี่ท่านเรียกว่าจักขุกรณีตามันเข้ามาเห็นตัวเองแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ญาณก็คือปัญญามันก็เกิดอันยิ่งเลยว่าอ๋อมันถูกหลอกอย่างนี้ จักขุกรณีญาณกรณี อภิญญายะที่นี่ใช่ไหมโอ้โห มันรู้รอบทั้งโลกแล้วว่าโลกนี้ไม่จริงเลย ก็พอก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรอีกแล้วนี่อภิญญายะคือเป็นอย่างนี้รู้ยิ่งเลยว่า ไม่ต้องเรียนรู้อะไรอีกแล้ว ไม่ต้องไปนรกแล้วไม่ต้องมันรู้เลยนะว่าเนี่ยฉันไม่ไปแล้วเพราะฉันรู้แล้วว่ามันไม่จริงแล้ว
เขาเรียกว่าหมดรู้นะครับ
มันหมดเลยเพราะมันรู้มาหมดแล้ว ว่าไอ้ที่ออกไปรู้เนี่ยไม่จริง แค่หยุด มันก็หายหมด <laughs> นั่นแหละนิพพานายะจึงเกิดณขณะที่หมดรู้ มันก็เลยสงบนะครับ อริยเจ้าทั้งหลายก็เลยไม่มีอนาคตไม่มีอดีตอีกต่อไปไม่มีแต่มีอยู่นี่ขันธ์ห้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะ สุขทุกข์ดีชั่วปรุงแต่งก็มีเหมือนเดิม แต่ไม่มีเราละ ร้องไห้ได้ ยิ้มได้หัวเราะได้ แต่ไม่มีเราร้องไห้ไม่มีเรายิ้มไม่มีเราหัวเราะไม่มีเราเสียใจ พอแล้วเหนื่อยเอาให้ไปวันนู้นบ้าง ไปมาแล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีในทางเดินแห่งมรรควิธีนี้นะ
หน้าไม่ในเจ็บคอ